ทุกๆท่านทุกๆคน ไม่รู้จะพูดอะไรอาจารย์กวาดเรียบเลย กวาดไปซะหมดแล้ว ไอ้เทือกก็กวาดไปแล้ว อีเปรมก็กวาดไปแล้ว ผมเก็บเอาแล้วกันอะไรที่หล่นๆอยู่ พี่น้องครับ สังคมเราตอนนี้ ทราบกันชัดเจนแล้วว่า สังคมไทยเราในขณะนี้เกิดความหวาดระแวงกันจนถึงขั้วเลยพี่น้อง พี่น้องบางคนหวาดระแวงว่าเอ๊ะนี่มันจะยึดอำนาจกันหรือเปล่าวะเนี่ย มันจะยึดไหมเนี่ย ผู้สื่อข่าวไปถามประยุทธ์จันทร์โอชา ว่าท่านประยุทธ์ตกลงท่านจะยึดอำนาจหรือเปล่า ก็อย่างที่อาจารย์ผมว่าไปเมื่อกี้พูดไม่เป็นภาษาคน นายกรัฐมนตรีสั่งอะไรประยุทธ์จันทร์โอชาทำหูทวนลม จริงๆแล้วเนี่ยนะครับการบังคับบัญชาตามลำดับชั้นเนี่ย นายกรัฐมนตรีในฐานะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ท่านสามารถที่จะออกคำสั่งไปยังแม่ทัพนายกองได้ทุกเหล่า แต่ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น ท่านนายกพูดอะไร สั่งอะไรไป ทหารใส่เกียร์ว่างทำเฉยครับ มันเป็นอะไรพี่น้อง หูมันตึงไปหรือเปล่า หรือว่าไอ้พวกแม่ทัพนายกองไปเดินเฉียดม็อบของไอ้สุเทพถึกสุบรรณโดนนกหวีดเป่าใส่หูจนหูตึงไปแล้ว มันเป็นอย่างนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า อันตรายเหลือเกินครับสำหรับกองทัพ แล้วการเคลื่อนกำลังพลลงมาในกรุงเทพมหานคร อ้างเหลือเกินว่าจะมาแสดงแสนยานุภาพ ทั้งๆที่รู้ว่าสถานการณ์การเมืองนั้นมันล่อแหลม ทำไมล่ะครับ มันงดจัดสักปีไม่ได้หรือไง ไอ้เรื่องการแสดงแสนยานุภาพของกองทัพในวันกองทัพไทยเนี่ย มันจะเป็นจะตายกันหรือไง จะเป็นจะตายกันหรือไงล่ะครับแม่ทัพนายกอง เอามาทำไมล่ะ พี่น้องประชาชนก็แตกตื่นตายห่าแล้ว นี่มันจะมายึดอำนาจหรือว่ามันจะเอาอาวุธยุทโธปกรณ์มาโชว์ในวันเด็ก จริงๆแล้วไม่จำเป็นเลย เด็กมันเห็นกันทุกปี แล้วจะเอามาทำไม เอามาแล้ว ก็เอามากองกันไว้อยู่ที่ราบสิบเอ็ด เอามาจากโน่น ปราจีนบุรีก็ขับกันมา ขับมาจากพะเยามึงก็เอามา สระบุรีก็เอามา แถมยังขนกำลังพลมาจากรอยี่สิบเอ็ดรออจังหวัดชลบุรีอีก ยังมีกองกำลังที่จะเดินทาง เข้ามาฝังตัวอยู่ในกรุงเทพขณะนี้ก็มาจากโน่นแหละครับ กองพลที่เก้าจังหวัดกาญจนบุรี มึงขนมาทำเหี้ยอะไรกันเยอะแยะอย่างนั้นล่ะ บอกว่าไม่ปฏิวัติบอกว่าไม่ปฏิวัติ ไม่มีใครเขาเชื่อมึงหรอกเพราะคำพูดของมึงมึงเชื่อไม่ได้ เพราะในอดีต พวกมึงก็พูดกันอยู่แล้วว่าไม่ปฏิวัติไม่ปฏิวัติ ไม่กล้าที่จะวัดรอยเท้า ลูกพี่ จริงมึงไม่ได้วัดรอยเท้าแต่มึงเอาเท้าไปวัดที่หน้าลูกพี่มึงมาตลอด แล้วอย่างนี้เนี่ย มึงจะให้ประชาชนเขาไว้วางใจมึงได้ยังไง เหมือนกันครับ อันอดีตใกล้ๆสมัยที่ท่านนายกทักษิณชินวัตร แต่งตั้งสนธิบุญยกลินขึ้นมาด้วยมือของตัวเอง ใครจะคิดได้ล่ะครับว่า คนที่แต่งตั้งมาด้วยมือของตัวเองมันจะมายึดอำนาจคนแต่งตั้ง มันเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นไอ้คำพูดว่าไม่แต่ปฏิวัติเนี่ยนะครับของทหาร ผมไม่เคยเชื่อ ไม่เคยเชื่อลมปาก ของทหารไทยเลยครับ แต่ไม่ไม่หมายความว่าทหารไทยทั้งกองทัพนะครับทหารไทยเลวๆบางคน บางคนเท่านั้น ที่มันมักใหญ่ไฟสูง อยากจะมีอำนาจ ในการคุมกองกำลัง เพื่อจะไปต่อรองกับผู้นำรัฐบาล อยากได้อะไรดูสิครับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ย ปลนเปลือกองทัพ นะครับ ที่ท่านนายกเข้ามาเนี่ยปีหนึ่งงบประมาณแสนกว่าล้าน แต่ถ้าจะเปรียบเทียบกับสมัยพระท่านนายกทักษิณชินวัตร ให้งบประมาณกับกองทัพเพียงแปดหมื่นล้านเท่านั้นเอง เท่านั้นเองแปดหมื่นล้าน มันเริ่มมาเปลี่ยนแปลงครับตั้งแต่สมัย ของสุรยุทธ์จุลานนท์ ต่อเนื่องมาถึงรัฐบาลของไอ้มาร์ค ไอ้มาร์คก็ทุ่มงบประมาณแสนเหมือนกัน แสนล้านเหมือนกัน แล้วดูสิครับงบประมาณแสนล้านสมัยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ไปซื้ออะไรเรือเหาะแต่เหาะไม่ได้ ไปซื้อไม้แย่แย่ เครื่องมือตรวจวัตถุระเบิด จี้ไปตรงไหนระเบิดที่นั่น ดู ดูมันทำ โครงการนโยบายของไอ้มาร์คต้องพูดย้ำกันอีกหน่อย โครงการถนนปลอดฝุ่น ไม่มีฝุ่นแล้วครับแม่งมีแต่หลุมปักควายถนน บ้านผมภาคใต้ เมื่อยี่สิบปีไปยังไงกลับไปบ้านเมื่อปีที่แล้วตอนที่พ่อเสียชีวิตแม่งเหมือนเดิม ถนนพังชิบหายไววอดหมดนี่หรือโครงการถนนปลอดฝุ่นแม่งมีแต่หลุม พี่น้องครับ ไอ้คำว่ารัฐประหาร มันเป็นเพียงคำลวงครับ ไอ้คนที่มันจะชี้ชะตาประเทศไทย ไม่ใช่ทหารครับตอนนี้ ช่วงโมงนี้ไม่ใช่ครับ แต่มันเป็นกลุ่มองค์กรอิสระ ไล่ลงมาจากศาลรัฐธรรมนูญ ลงมาที่ปปชไอ้สององค์กรนี้อันตรายเหลือเกินพี่น้องที่รักทั้งหลาย เมื่อวันวานที่ผ่านมาปปชมันชี้มูลความผิด เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญไปเรียบร้อยสวสามร้อยแปดสิบสามคน โดนกันเพียบ โดนกันทั้งพวง โชคดีที่นายกยิ่งลักษณ์ไม่โดนกับเขาไปด้วย แล้วพี่น้องอย่าลืมนะครับว่าการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์นี้ ผมเชื่อว่าพี่น้องทุกท่านทุกคนอยากจะไปใช้สิทธิ์อยากจะไปออกเสียงเลือกตั้ง แต่ยังตอบพี่น้องไม่ได้เลยว่ามันจะมีการเลือกตั้งได้จริงหรือไม่ เพราะองค์กรอิสระอีกองค์กรหนึ่ง นั่นก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้ง ไอ้กรรมการการเลือกตั้งชุดนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้พิพากษา ของศาลต่างๆ ก็อย่างที่อาจารย์ตุ้มท่านบอก มันไม่ได้มีความรู้ในเรื่องกฎหมายการเลือกตั้ง แล้วมันจะมาทำหน้าที่ตรงนี้ได้ยังไง แม้แต่การรับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่เขาไปเปิดรับสมัครกันที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดง มันรู้ทั้งรู้นะพี่น้อง ว่าม็อบของไอ้สุเทพเทือกสุบรรณไปปิดล้อม แต่มันก็ยังหน้าด้าน ไปเปิดรับสมัครกันได้ที่นั่น ไม่คิดที่จะหาหนทางแก้ไข โยนความผิดไปให้รัฐบาล ควรจะเลื่อนการเลือกตั้งออกไป ถามกกต.มึงรู้กฎหมายกันทุกคน มึงไม่รู้หรือไงเมื่อบ้านเมืองนี้มีพระราชกฤษฎีกา ยุบสภาและให้มีการเลือกตั้งในวันที่สองซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านได้ทรงลงพระปรมาภิไธยเรียบร้อยแล้ว มึงจะเลื่อนยังไงมันเลื่อนไม่ได้ มันเลื่อนไม่ได้จริงๆอะไรวะเนี่ย เคาะซะแล้ว เพิ่งจะจุดหัวเชื้อพวกไล่ละ หรือว่าเสียงมันไม่ดังพอไม่มันเลยดังดี แต่เมื่อกี้ครูผมขึ้นมาไม่กระท่อนกระแท่น พอด่าไอ้เถือกด่าอีเปรมมากไปหน่อย เอาละ ยังมีวิทยากรอีกหลายท่านหลายคน อาจารย์ตุ้มก็กำลังจะเดินทางกลับสละมังครับ ก็เดินทางไปครับอาจารย์ครับ เดี๋ยวอาจารย์ต้องขึ้นไปเชียงใหม่ไอ้ลำปางวันที่ยี่สิบเจ็ดก็จะส่งเสียงออกมาทางสถานีวิทยุของสถาบันโล่เงินนะครับ ก็อาจารย์จะขึ้นไปสอนลูกศิษย์ลูกหาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ลำปางนะครับ เอาละ ด่ากันเล็กๆน้อยๆนะครับ ยังมีวิทยากรอีกมากมายนะครับก็ พรุ่งนี้ย้ำอีกนิดหนึ่ง พรุ่งนี้นะครับโกตินัดพี่น้องนะครับ พบกันนะครับที่ตลาดไทย เวลาแปดโมงเช้า และจะเคลื่อนขบวนจัดแรลลี่กัน จะเคลื่อนขบวนจากตลาดไทยในเวลาสิบโมงเช้านะครับ เข้ามาทางด้านถนน วิภาวดีหรือว่าพหลโยธินตรงโน้น นะครับ เคลื่อนเข้ามาแล้วจะมาเข้าพหลโยธินนะครับมุ่งหน้าไปอนุสาวรีย์ปราบกบฏ แล้วเข้าถนนแจ้งวัฒนะไปยูเทิร์นนะครับที่ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะแล้วก็จะวกเข้ามาถนนวิภาวดีรังสิตเพื่อกลับมายังจุดมุ่งหมายนะครับแล้วก็จะมีการแวะไปที่สถานีตำรวจดอนเมืองนะครับยังไงพี่น้องพรุ่งนี้ครับ เสียสละกันอีกวันหนึ่ง เพื่อร่วมกันแสดงพลังให้ม็อบของนายสุเทพเทือกสุบรรณมันรู้ว่าพวกกูต้องการในบ้านนี้เมืองนี้ มีการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์นี้ขอบคุณครับพี่น้องครับ